เขาคนนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่อะไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็แล้วแต่เขามีการได้ อธิษฐานจิตหรือร้องขอ อะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณไว้บ้างไหมนะคะ เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ยเก้าถ้วยเนี่ย เอ่อ Knight of Cup เนี่ย มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ชอบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็เป็นคนที่อบอุ่นมากๆ คือ มีแต่คนรายล้อมเขาเห็นไหม ชอบเขาเยอะ เขาคนเนี้ย เขา มีกำแพงสูง เพราะเขาเคย ผิดหวังเสียใจหรือว่าเคยบาดเจ็บกับอะไรมา น้อยคนนักที่จะเข้าถึงเขาได้ยาก เซนส์เขาเป็นคนที่มีเซนส์แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าแต่ละคนอะที่เข้ามานั้นอะ ต้องการอะไร จากบทเรียนต่างๆน่ะ แต่ด้วยตัวคุณคุณเป็นคนที่ชัดเจน คุณไม่เคยวิ่งหาเข้าไปเหมือนกับคนอื่น แล้วคุณก็อยู่ของคุณได้ อาจจะมีบ้างที่เป็นห่วงเป็นใยเขาแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าความเป็นห่วงเป็นใยของคุณนั้นน่ะอาจจะทำให้เขารำคาญหรือเปล่าหรือบางครั้ง แค่เขา ไม่ตอบคุณหลายๆครั้งเข้าคุณก็จะเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่าเขาคงไม่อยากคุยต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณไม่อยากหาเหตุผลคุณก็ยังคงพูดดีกับเขาแต่จะ ละเว้นในสิ่งที่ทำนั้นไม่ทำต่อ เขาเคยอธิษฐานอะไรเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของตัวคุณไหมคนคนนี้บางครั้งอ่ะ มันมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจเขาโดยเฉพาะเรื่องงานหรือในเรื่องของ position อะไรบางอย่างที่เขามองว่าเขาควรจะต้องได้รับที่มากกว่านี้ เขาก็มีการนี่ไง judgment ไปการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรใดๆที่เขานับถืออ่ะ เขามีการรอคอยรอคอยอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นสิ่งที่ดีในอนาคตโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินแล้วก็การงาน เรื่องคุณมีมามี The Sun แล้วเขาก็อยากให้ในเรื่องราวของความรักครั้งเนี้ย อย่าได้มีอุปสรรคหรือให้ได้รับความกระจ่างชัดโดยเร็ววันในความหมายก็คือเขาสามารถที่จะทำในเรื่องของตัวเขาอ่ะให้มีความมั่นคงได้ถึงจุดที่จะดูแลคุณได้นั่นน่ะเป็นวันที่เขาจะเข้าไปในความสัมพันธ์หาคุณ เป็นวันที่เขาได้รับชัยชนะหรือรอคอยคำตอบนั่นแสดงว่าสิ่งที่เขาร้องขอมันมีเรื่องคุณอยู่ในนั้นด้วย และเขาก็คิดว่าสิ่งสิ่งนั้น เขาจะต้องได้รับอย่างแน่นอนอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นจากการกระทำของเขา และสิ่งที่จะได้นั่นก็คือคนรักคู่ครองคนที่จะมา support ความรู้สึกซึ่งกันและกันซึ่งเขามองว่าเขาจะต้องได้รับและเขาก็จะต้องทำให้สำเร็จไพ่สี่ไม้เขาอยากแต่งงานกับคุณเขาลองขอแบบนั้นนะคะ